สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้วันที่ 6 นะคะ เดือนมีนาคม 2566 ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนเช้าค่ะ แล้วพาชม มะม่วงค่ะนี่ค่ะ น้องกำลังจะสุกแล้วค่ะ เป็นสีชมพูทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะ เป็นรูปหัวใจค่ะ น่ารักมาก ได้10กว่าลูกค่ะ เนี่ยค่ะ สุดยอดสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะพาชมใกล้ๆ นี่ค่ะเป็นรูปหัวใจค่ะ โอ้โหหัวใจคู่เห็นไหมคะ สุดยอดค่ะ น่ารักมากๆเลยเห็นไหมคะอันนี้ใกล้สุกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ภูมิใจที่สุด มีหนึ่งต้นเป็นนางเอกเอาไว้โชว์ แต่ก็ น้องก็อยู่ห่างไกลค่ะอยู่ตรงปลายสวนเลยค่ะ แต่เราก็ดีค่ะได้มาชื่นชมเขาได้ทุกวันเพราะเราต้องรดน้ำ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเขายังไม่แก่จัดเขาก็จะอมมีที่ตูดเขาก็จะเขียวๆค่ะเห็นไหมคะ จะออกเขียวๆนิดๆนี่ค่ะ แต่ถ้าเขา เนี่ยค่ะ เต็มที่ก็เนี่ยค่ะโอ้โหลูกนี้ใหญ่มากค่ะ ลูกนี้น่าจะครึ่งกิโลกรัมได้ค่ะ เนี่ยค่ะเริ่มจะแก่หมดแล้วค่ะนี่ ว้าวสวยมากค่ะ เดี๋ยวจะเก็บ กลับกรุงเทพแล้วค่ะนี่ค่ะโอ้ยสวยมาก สุดยอดค่ะ น่ารักอ่ะสีสวยมากๆเลย ออร์แกนิกล้วนๆเนี่ยค่ะ ลูกนี้เขาเห็นไหมคะเราไม่มียาเห็นไหมคะก็จะเป็นแบบนี้ ตามธรรมชาติเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้สวยจัง ค่ะคุณสามีก็ รดน้ำต้นไม้อยู่ทางนู้นนะคะ นู่นนะคะที่บ้านเรา นี่ค่ะดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงสว่างสวยงามค่ะ เดี๋ยวจะเดิน ไปรดน้ำฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนี้เรารดเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะแถวนี้เรารดเสร็จหมดแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ ปุ๋ย มูลของวัวเสร็จหมดแล้วค่ะเอาฟางกลบหมดแล้วค่ะ แล้วก็ ปุ๋ยแกลบดำเราก็ใส่เสร็จหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะอินทผลัมเราก็โตมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็แปลงผักชีนะคะนี่ค่ะ ก็งอกแบบธรรมชาตินี่แหละค่ะเราไม่ใส่ปุ๋ยไงคะ ใส่มูลของวัวอย่างเดียวเลย ค่ะอินทผลัม ได้ยินเสียงนกไหมคะ นี่ค่ะกล้วยค่ะโอ้ย น้องเขาออก ต้นใหม่มาสวยค่ะ ที่เราห่ออย่างนี้ไว้ก็คือ ป้องกันนกนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ห่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็คือเพื่อนให้มาน้องหมวยค่ะนี่ค่ะ น้องหมวยให้มาต้นนี้ ขอมาได้2ต้น ต้นหนึ่งตายแล้วค่ะ คุณน้องค่ะ มีต้นนี้ก็โตแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยอยู่โตค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ กล้วยของเรากำลังงามเลย น้องได้ปุ๋ยมูลของวัวนี่ค่ะ ได้แกลบดำ งามจริงค่ะ เนี่ยค่ะ หน่อใหม่ๆเนี่ยค่ะกำลังอวบๆเลยค่ะ นี่ค่ะหน่อใหม่กำลังอวบอัน ค่ะ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็ออกเครือแล้วค่ะนี่ <coughs> ขอโทษค่ะ ต้นนี้ก็ที่น้อง เป็นกล้วยน้ำว้าเตี้ยค่ะ คุณพี่อังคารนะคะ น้องหวานให้มาอันนี้ ต้นนี้ค่ะ แยกไปหนึ่งหน่อแล้วค่ะ ไปปลูกที่ ข้างหน้าเลยค่ะ นี่ค่ะมะพร้าวของเรา อันนี้ ถือมือซ้ายนะคะ <laughs> ถ่ายวิดีโออาจจะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ มือขวาถือนี่ค่ะ มือนี้ก็ ถ่ายวิดีโออุบตุบถึงแล้ว นี่ค่ะมะพร้าวต้นนี้ โอ้โหสวยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะกล้วยของเรา สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะแถบนี้ก็กล้วย กำลังโตเลยค่ะเห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ น้องเขาแบบ เราดูแลเอาใจใส่นะคะ นี่ขนาดหน้าร้อนนะคะเนี่ย เขายังแบบงามเท่าที่เราคิดว่างามอะค่ะ เพราะว่า เราดูแลเขาเราก็คิดว่าเขางามแหละนี่ค่ะ อันนี้ก็กล้วยเตี้ยเหมือนกันค่ะนี่เราตัดจนเตี้ยเลยอะค่ะ ใกล้จะออกเครือแล้วมั้งคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวพาชมฝั่งนี้ นี่ค่ะสวยค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยกำลังโต นี่ค่ะ เนี่ยค่ะน้องกำลังโตแล้วค่ะ โอเคโอ้โหดวงอาทิตย์ เนี่ยสวยจริงๆค่ะโอ้ยดวงอาทิตย์สวยชอบ เนี่ยค่ะโอ้ยขอบคุณพระเจ้าค่ะ ทุกๆเช้าที่เราตื่นมาแล้วมีลมหายใจค่ะ ขอบนฟ้าสวรรค์เป็นเช่นใดขอในแผ่นดินโลกทรงเป็นเช่นนั้นนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านพระเจ้าปกป้องพี่น้องของเราทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และทุกๆคน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ย โอเคสวัสดีค่ะ